ต่อผิด
เอาใหม่ดีเอาใหม่ดีไม่รู้
ทำอะไรกันนะ
หายกว่าเมื่อกี้
เมื่อกี้หาอะไร
อะไรอ่ะ
นี่ไง
อะไรก่อน
ลูกค้าบอกอะไรกันนะ
ไม่ใช่ประเด็นคืออะไรหรอ
ต่อผิดอันนี้ต่อผิด
ประเด็นคือถ้ามีเรื่องอะไรต่อๆเนี่ยต้องเรียกเสี่ยแต่นี่หนูแค่ลองต่อเองมันเป็นแบบนี้แล้วก็เลยงงว่าทำไมมันไม่เท่า
ใคร ไม่
แล้วทำไมหนูหมุนเข้าไปได้ไงมันคนละเกลียว
เดิม เกลียวเดียวกันเนี่ย
ใช่มันคนละเกลียวเนี่ย
เกลียวเดียวกัน
ไม่ไอหวานมันเป็นคนชอบดันทุลัง
มันยัดนี่
มันไม่รู้มันไม่แยกว่าอะไรคืออะไรแล้วมันก็ใส่ไปก่อน
เออทำไมใส่ได้อ่ะ
เสียดูก่อนเสียดูนี่
ไอ้ก็มันใส่ไม่ได้นี่ไง
ใช่เปล่า
แต่เสียใส่ไม่ได้ทำไมอ่ะไหนดูหน่อย
อ๋อต้องอ๋อมันต้องมันเกียร์มัน
มันเกลียวเดียวกัน
มันแน่นน่ะเหรอ
ผิดกันนิดนึง
แล้วไม่ใช่เนี่ย
มันกันไม่นิดนะดูดิ
มันหัวเดียวกันพี่แก้วเห็นไหม
โอเค อันเดียวกันก็เดียวกัน
พี่ประมาณพี่แก้วบอกว่าแล้วแต่เลย
โอเคไม่อยากเถียงเดี๋ยว
แล้วแต่เลย
เอาแล้วทำไมมันใส่ได้อ่ะ
รู้จักแล้วนะเถียงไม่ชนะเถียงไม่ชนะแน่นอนดูตรงเลย
เอาอันนี้มันใส่ได้อ่ะเนี่ยเห็นว่าเนี่ย
จริงๆก็ไม่น่าเรียกเขามานะทั้งนั้นอะ
ไม่ใช่
ประเด็นอะ
ให้ดูไงว่า
ใส่ใหม่ใส่ไม่ได้แล้ว
นี่ได้เนี่ยเห็นนะ
ยังยัดอยู่เดี๋ยวพังเดี๋ยวเกลียวมัน
มันไม่ตรงไง มันไม่ตรง
ค
หวาน่
อยๆเออน่ะแม่บอกหวานหลายรอบแล้ว ใช้ของอะ
นะมันจะใส่ได้ทีเดียวได้
เกลียวมันหวานนะถ้าไปยัดมันอะ
<laughs> ไม่ยอมด้วย
ค่อยๆดูลูก
ไม่ยอมยังไม่ยอม
ทั้งหมด 5 อันเนี่ยซื้อมาให้ใช้เลย ไหนพี่แก้วลองบอกวิธีนี้รอบหน้าจะไม่เรียกแล้วคอยดูเพราะว่าจะทำเองให้ได้
นี่ไง
อ่ะมาเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอ่ะ
ไม่คิดจะแก้ปัญหา
มาเดี๋ยวรอบนี้จะทำเองให้ได้เดี๋ยวรอบหน้าพี่แก้วรอดูนะว่าทำถูกไหม
อืม
อ่ะพอมันเป็นอย่างนี้แล้วไงต่อ
นี่ไงจับ
ไม่ใช่เอาหัวฝั่งไหน
เอาหัวฝั่งใหญ่ลงล่าง
หัวไม่เท่ากัน
ทำไมอ่ะ
อ๋อมันก็เดี๋ยวนะ
มันเท่ากันแต่หนูยังไม่ได้ดึงไง
ใจเย็นใจเย็น
นี่ไง
ใช่ไหม ต้องดึงก่อน
เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ใช่ไหม
หัวใหญ่
นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ก็นี่มันก็อ๋อมันก็เกลียวเหมือนกันแต่เป็นเกลียวเล็กกับเกลียวใหญ่ใช่ไหม
อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราจะทำไงต่อแก้ว
อืม
ใส่นี่นะ
หมุนให้สุดก่อนดิ
เดี๋ยวสิดึงเหรอ
ไม่หมุนอันเนี้ยให้สุดยัง
สุดแล้ว
เออ
นี่นะใช่ปะ
อ่ะแล้วก็ล็อกใช่ไหมพี่แก้ว
ใช่
อืม
นี่ไง
นี่นะนี่คือสูงสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่สูงสุด
อืม
อันนี้คลายนี้สุด คลายออกมา
เอ้ามันคลายได้อยู่ดิ
แล้วก็ยัดเข้าไปเลย โอเคแค่นั้นแล้วก็หมุนเข้าแค่นั้นเองครับ
แล้วเราก็หมุนเนาะ
แหมใช้แรงซะเยอะเลยมันก็ไม่ได้ยัดแรง
ไม่เมื่อกี้คือหนูดัน
หวานใช้อะไรก็พังเชื่อแม่
ไม่ใช่ตอนแรกอ่ะนึกว่ามัน
แม่
ต่อให้ของราคาเป็นหมื่นเป็นแสน
ต้องดัน ขอลองทดสอบ
หวานก็ใช้พังหมดทุกอย่างเพราะหวานคือกูดันทุลังอย่างเดียวเป็นโรคดันทุลัง
เมื่อกี้ยังไม่หยุดนะ
แล้วไม่คิดจะแก้ไขตัวเองไอ้วิธีนี้ด้วยนะเหมือนนางแบบประมาณแบบ
อันเนี้ยถูกแล้ว
เห็นไหมเมื่อกี้นางพูดว่าอะไร
มันได้มันเท่ากัน
ไม่ใช่ อีกคำหนึ่งนางพูดว่า อุ้ยเดี๋ยวซื้อให้เองเลย นั่นคือวิธีการแก้ปัญหาของนาง
อ๋อ
ใช่ซึ่งผิด
ทดสอบ
ได้ไหมมาตรฐานไหม งอดแงดไหม
โอ้ย
ก็คือมันจะงอดแงดต่อเมื่อเราล็อกไม่แน่นถูกไหมพี่แก้ว
ไม่งอดแงดนะ แต่นี้ก็โอเค
เนาะ
กี่อันครบเนาะเอาไปห้องนู้นกี่อันห้องนู้นห้องนู้นมีกี่อันห้องนู้นสามเนาะพี่แก้วเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาซื้อมาห้าใช่ปะ
ใช่
เอ้าทำไมอันนี้มีอ๋ออีกอันนึงอันอ๋ออันนั้นเป็นตัวอย่างเหรออันนั้นเก่า
ใช่
อ๋อใครไปซื้อไอ้โป่งลมมาจากไหน
โป่งลมไหนกัน
นี่ลูก
ซุ่ม
ทงเทงเหรอปะทงเทง
เอาไปสามเลยค่ะ
มันนอกมากเลยอะเรียกอะ
โป่งลม
ก็ใจแหละ
บ่งบอกเลยอะ
อ้าว
ว่าคนกันไหนอ่ะ
อืม
ไม่คือดอก
ทงเทงนี่ก็ว่าหนักแล้วนะโป่งลมหนักกว่าอีก
เขาเรียกแกร็บกูดเบอรี่
อืม
พอพอใส่ชื่อฝรั่งแล้วดูดีเนาะชาวบ้าน
ภาษาใต้ก็โทงเทงภาษาโคราชก็
ทงเทง
โป่งลม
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 เอาเหรอ
หรืออะไรก็ได้
อ่า
ไอ้ยาจ้า
ใช่อันนั้น อันนั้นอันนั้นอะตายนึกว่าเรียกเหมือนกันหมด
โอ้โหแต่
อ่ะเรียบร้อย
แต่ถ้าเป็นอีสานก็น่าจะอะไรกระทกลกเหรอ
นี่พี่แก้วไปสองเลย
อีสานนะ
กระทงโลกอีกอันนึงไหม
กระทบโลกอย่างนึง
อีกอันนึง
อีสานเรียกอะไรอ่ะเนี่ย
จ้ะ
ไม่รู้นะ บัวก็ยังไม่รู้ว่า
พี่แก้วไปสองเลยห้องนู้นอ่ะเผื่อใช้ไง
เนาะ
นี่ค่ะทุกคน
โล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 ไม่
นี่ ใช้ดีนะเนี่ย
ใช้ดีใช้ดี
นี่อันนี้สาม
เดี๋ยวก็หัก
ใช้มันไปซื้อกาแฟหน่อยดิ
ฮะ
เออสตาร์บัคด้วยอ่ะ
คนละใช้จ้ะแม่จ๋า
อ๋อ
สตาร์บัคด้วยนะ
เห็นว่ามันมีขาใช่ไหม อ่ะจ้ะ
เขาบอกว่าเห็นว่ามันใช้ดี
มันขาเดียว
ก็มันมีขาไงจะขาเดียวก็มีไงให้มันเดินไปซื้อ น้ำมาให้กินเดี๋ยวนี้ แม่บอก